มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวเน็ตจับตาเต้ยจรินทร์พรไม่ไปงานแต่งแมทภีรนีย์พอเห็นรูปนี้อ๋อเลย ชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์แก๊งเฟอร์บี้หลังเต้ยจรินทร์พรจุนเกียรติไม่เข้าร่วมแสดงความยินดีในพิธีวิวาห์ของแมทภีรนีย์และก็เฟรมภีมเดชนะคะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาทำให้แฟนคลับกังวลว่าทั้งสองสาวจะมีปัญหากันหรือเปล่า สาวเต้ยไม่ปล่อยให้แฟนคลับเข้าใจผิดนานนะคะ ออกมาเคลื่อนไหวประเด็นดังกล่าวค่ะ แจ้งว่า สาเหตุที่ไม่ได้เข้าไปร่วมพิธีมงคลสมรสของสาวแมทเนื่องจากติดภารกิจสำคัญนะคะ ซึ่งเธอเป็นตัวแทนของแบรนด์นาฬิกาโอเมก้าเพื่อเข้าร่วมงานโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสค่ะ พร้อมโพสต์ภาพคู่บ่าวสาวแมทเฟรมและอวยพรเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งแปลเป็นไทยว่าคุมแมท ขอแสดงความยินดีจากเมืองปารีสขอโทษที่ไม่ได้ไปร่วมงานแต่งดีใจที่เห็นสาวแมทมีความสุข หลังเคลียร์ดราม่าจบนะคะ เต้ยเองได้โพสต์ภาพบรรยากาศการแข่งขันบาสเกตบอล รอบชิงชนะเลิศและการท่องเที่ยวในเมืองปารีสค่ะ รวมทั้งโพสต์รูปคู่กับเจมส์จีรายุ ซึ่งทั้งสองคนเป็นตัวแทนชาวไทย ได้รับเชิญจากแบรนด์หรูนะคะ เพื่อเข้าชมโอลิมปิกเกมลงอินสตาแกรมส่วนตัวยืนยันว่าสาเหตุที่ตนไม่ได้ไปร่วมงานแต่ง เพราะว่าติดงานที่ประเทศฝรั่งเศสจริงๆ และไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าขัดแย้งกันตามที่มีข่าวลือออกมาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนี้ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ